เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่น สอง เด่นรอง แปด ชุด สาม ตัว ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สอง แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ ห้า สอง เลขชุด สอง ตัว สอง สาม สาม สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด ห้า ห้า แปด รวยสักที งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่น สี่ แปด เลขชุด สอง ตัว สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เก้า ชุด สาม ตัว หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สอง ในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เลขเด่น หก เข้าหลักสิบล่าง ห้า เข้าหลักสิบบน ม้าสีหมอก งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน สอง ห้า ชุด สอง ตัว สอง ห้า สอง หก ห้า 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 หก ล่างให้เด่น สาม กับ หก ชุด สอง ตัวล่าง สาม สอง สาม แปด หก สอง หก แปด ในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เลขเด่นบน หนึ่ง เข้าหลักหน่วยบน เลขชุด สอง ตัวล่าง หนึ่ง ห้า เข้าเป็นตัวกลับของ สอง ตัวบน ห้า หนึ่ง